เรากลับมาคุยกันต่ออีกช่วงนะคะกับฟ้าใส by สิริวัลที่ 102.5 และอีก 30 กว่าสถานีในเครือกองทัพอากาศทั่วประเทศไทย ฟังได้ทั้ง AM ทั้ง FM เลยค่ะ นี่เป็นความเท่าเทียมที่กองทัพอากาศเขาจัดให้ และช่วงนี้เช่นเคยเราคุยกับสตาร์ทอัพหรือ SME ที่น่าสนใจวันนี้เป็นคิวของสตาร์ทอัพทำเรื่องงานแต่ง เรามาคุยเรื่องความสดชื่นเลยค่ะเขาบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยทำให้งานแต่งต้องเลื่อนไปก็มีบางทีเจ้าบ่าวติดโควิดบางทีเจ้าสาวติดโควิดจัดงานก็ได้ไม่เต็มที่แต่ตอนนี้ค่ะโอ้เรียกว่าจัดเต็มต่างประเทศเนี่ยออกข่าวมาหลายเดือนแล้วว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ยwedding planner หรือว่า organizer ที่ทำการจัดงานแต่งงานนี้วิ่งหัววุ่นเลยค่ะเพราะว่าคิวการแต่งมากันแบบว่าตรึมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะคุยกับสาวเก่งอีกท่านหนึ่งน้องเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วก็น่าสนใจมากๆนุชนาถ จันทราวุฒิกรนะคะ founder ดีมิสตาสตูดิโอหรือน้องเมรินอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้วสวัสดีค่ะเมริน
สวัสดีค่ะพี่ปุ้มสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ต้องถามเมรินแล้วแหละว่ากระโดดลงมาในวงจรของสตาร์ทอัพตอนแรกกับคำว่าดีมิสตาสตูดิโอทำอะไร
ต้องขออนุญาตเล่าย้อนกลับไปให้ฟังก่อนนะคือเรื่องถ้าเกิดว่าใครไปงานแต่งทุกวันนี้อาจจะพอนึกภาพได้ว่าในธุรกิจงานแต่งเนี่ยมันจะชอบมีแบบทุกอย่างที่เข้าธีมกันมี decoration ที่แบบทุกอย่างดู match กันไปหมดเลยอะค่ะซึ่งณตอนนั้นนะคะตอนที่เมย์ไปงานแต่งเนี่ยเมย์สังเกตว่ามันมี element เล็กๆ element หนึ่งอะค่ะก็คือตัวพานขันหมากที่มันยังไม่ถูก modernize คือยังไม่ดูเรียกว่ามันยังเป็นพานขันหมากเนี่ยมันจะเป็นพวกแบบลองนึกภาพต้นกล้วยต้นอ้อยแล้วก็พวกพานธูปเทียนแพพานสินสอดนะมันจะเป็น element ที่ยังไม่ถูกเอามาพัฒนาให้มีดีไซน์ตามธีมใช้คำนี้แล้วกันค่ะในขณะที่พวกชุดเจ้าสาวชุดเพื่อนเจ้าสาว decoration อื่นๆเนี่ยมันถูกพัฒนาไปแล้วเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเมย์เห็นช่องว่างในขณะที่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะวันนั้นเมื่อตอนวันที่เมย์เริ่มทำธุรกิจเนี่ยค่ะประมาณสัก3ปีที่แล้วพี่ปุ้มก็คือว่า เมย์เห็นว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะซื้อพานขันหมากแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งแล้วราคาเนี่ยก็ค่อนข้างสูงด้วยอยู่ที่ประมาณแบบ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะก็จริงๆมันมีราคาที่แบบค่อนข้างสูงเลยนะในขณะที่พอเมย์ไปดูพวก segment ที่ luxury ไปเลยค่ะเมย์ก็จะเห็นว่าโอ้ยถ้าเกิดแบบสั่งทำแบบ custom เนี่ยก็ราคาแบบ 30,000 up 40,000 เลยเมย์ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันมีช่องว่างทางการตลาดอยู่ในช่วงราคา range ระหว่าง 8,000 บาทจนถึงประมาณ 20,000 กว่าตรงนี้ค่ะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเมย์อยากลองทำพานขันหมากที่มันสวยดีไซน์ดีแต่ปรับรูปแบบ business model เป็นแบบให้เช่าก็คือว่าถ้าเกิดว่าจะทำให้สวยขนาดนี้เนี่ยด้วยเงินลงทุนเนี่ยเมย์ลงทุนครั้งหนึ่งแบบเป็นหลักแสนเลยนะมันก็อาจจะไม่ทำให้บ่าวสาวเนี่ยสามารถ afford ก็คือไม่สามารถที่จะ ใช้พานขันหมากราคาหลักแสนได้แต่พอเมย์เอามาให้เป็นรูปแบบให้เช่าเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีพานขันหมากสวยๆไว้ใช้ในงานแต่งงานได้ค่ะกับอีกหนึ่ง pain point ตอนที่เริ่มทำเนี่ยมันรู้สึกว่าเมย์เห็นของทิ้งเยอะมากเมย์ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันสวยมากพอเนี่ยมันน่าจะทำให้แบบ ของมันไม่ถูกทิ้งแล้วถูกเอามาใช้ซ้ำๆได้ค่ะประมาณนี้ค่ะตอนที่เมย์เริ่มต้นค่ะ
โดยวิธีคิดง่ายๆเลยนะไม่ได้ซับซ้อนเลยเพราะเวลาเราไปงานแต่งเราจะเห็นส่วนประกอบของขันหมากการยกขบวนของเจ้าบ่าวไปสู่ขอเจ้าสาว มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พอเสร็จแล้วต้องทิ้งไปแล้วก็ไม่ได้ถูกด้วยแต่อีกมุมหนึ่งบ่าวสาวก็อยากได้งานที่ดีที่สุดประทับใจที่สุดเมื่อกี้เมย์พูดถึงมูลค่าของการทำงานพวกนี้ให้แบบครบสมบูรณ์ถ้วนเนี่ยมันลงทุนเป็นแสน พอมันลงทุนเป็นแสนถ้าเป็นแสนแล้วต้องทิ้งไปเสียไปมันก็น่าเสียดายอ่ะเมย์ก็เลยใช้วิธีคิดเพราะว่าได้มีโอกาสคุยกับน้องน้องเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่จะคิดอะไรใหม่ๆก็ตามน้องจะนึกถึงความสูญเปล่า หรือจะเข้าระบบของสิ่งแวดล้อมคือ reuse นั่นแหละ R ตัวหนึ่ง เล่าให้เราฟังต่อสิคะแล้วพอมาเป็นเช่าเนี่ยมันไปได้เหรอธุรกิจแบบนี้เพราะคนบางคนก็จะรู้สึกว่างานแต่งชั้นของต้องเป็นแบบหนึ่งครั้งเดียวแล้วจบมันจะมีวิธีคิดแบบนี้ด้วยไหม
โอ้มีค่ะพี่ปุ้มช่วงแรกๆเนี่ยเรียกว่าต้องท้าทายตลาดพอสมควรเพราะว่ามันใหม่ทั้งในแง่ของหน้าตาและดีไซน์คือถ้าเกิดให้ทุกคนนึกภาพตอนนี้นะคะตัวพานขันหมากเมื่อก่อนมันจะเป็นพานใบตองอะแต่ว่าสิ่งที่เมย์ทำเนี่ยเมย์คือแบบ visualize ใหม่หมดเลยกลายเป็นแบบพานขันหมากที่มันเป็นแบบดอกไม้ประดิษฐ์ผสมดอกไม้แห้งอะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผู้ใหญ่ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่ว่าถูกใจแบบรุ่นบ่าวสาวมากๆซึ่งสิ่งที่เป็นความท้าทายที่เมย์เจอข้อแรกก็คือว่าคนก็จะรู้สึกว่ามันใช้ซ้ำแล้วมันโอเคหรอถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะซึ่งสิ่งที่เมย์พยายาม communicate คือเมย์จะแยก2ส่วนแล้วก็พยายามอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจส่วนแรกคือของที่ใช้ในพิธีการพวกหมากพลูใบเงินใบทองใบนาคอย่างเงี้ยค่ะของพวกนี้เมย์ไม่ใช้ซ้ำคือเป็นวัสดุที่พอจบงานเนี่ยตามพิธีการเมย์ศึกษาเยอะมากเลยนะคะเพื่อที่จะทำให้เข้าใจว่าอะไรที่มันปรับได้แล้วก็อะไรที่ปรับไม่ได้ค่ะก็ ของพวกนี้ไม่ใช้ซ้ำจบงานปุ๊บเมย์ให้บ่าวสาวเก็บไว้เพราะเขาต้องเอาไปใช้ต่อคำว่าใช้ต่อก็คือตัวเมล็ดพันธุ์ควรจะเอาไปโรยลงดินที่บ้านนะคะในขณะที่ของที่เป็น decoration รอบๆเนี่ยอันนี้เป็นของที่ใช้ซ้ำค่ะซึ่งพอเมย์อธิบายแบบนี้ บ่าวสาวเข้าใจพ่อแม่บางท่านเข้าใจแต่ว่ารุ่นปู่ย่าเนี่ยอาจจะรู้สึกแบบยังขัดความรู้สึกอยู่ค่ะแต่ว่าพอทำธุรกิจไปสัก6เดือนผ่านมาก็จะเริ่มมีคอมเมนต์จากลูกค้ากับ requirement จากลูกค้าเพิ่มเติมอย่างเช่น คุณเมย์ชอบงานของคุณเมย์มากเลยชอบงานดีไซน์ร้านคุณเมย์มากแต่ว่าได้โจทย์มาจากที่บ้านว่าถ้าเกิดขันหมากไม่มีสีแดงไม่ให้ใช้เป็นลูกค้าคนจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเมย์ก็รับคอมเมนต์แต่ละข้อเนี่ยมาค่อยๆปรับแล้วก็ออกคอลเลกชันใหม่ๆมาเพิ่มเติมมากขึ้นวันที่เมย์เริ่มเนี่ยเริ่มเปิดตัวด้วยคอลเลกชันแรกใช่ไหมคะปีแรกเมย์ออกมาอีก2คอลเลกชันรวมเป็น3ปัจจุบันเมย์มีอยู่ประมาณ 6-7 ค่ะในการแบบ revise เรื่อยๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย key take away หรือว่า ข้อ มุมมองของเมย์ก็คือว่ามันไม่มีดีที่สุดและไม่มีพร้อมที่สุดในการทำธุรกิจค่ะ เราอาจจะต้องทำในจุดที่เราคิดว่าค่อนข้างจะมั่นใจในระดับหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็คือการฟังลูกค้าให้เยอะค่ะว่าลูกค้าคอมเมนต์ว่าอะไรลูกค้าบอกให้ปรับว่าอะไรแล้วก็เราก็พัฒนางานออกมาเรื่อยๆค่ะจะเป็นลักษณะนั้นค่ะแต่ว่าสนุกดีนะคะก็จะได้เห็นแบบพิธีการความเชื่อที่แตกต่างของแต่ละครอบครัวแต่ละบ้านนะคะในประเทศไทยก็เรียกว่าหลากหลายมากอย่างถ้าเกิดเล่าแบบสนุกสนุกเนี่ยพิธีจีนอย่างเดียวในประเทศไทยเนี่ยจะมีตั้งแต่หูจีนแต้จิ๋วจีนกังจีนแคะแต่ละจีนก็ไม่มีความเหมือนกันเลยค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องฟังแล้วก็เปิดรับกว้างๆค่ะแล้วก็พอเรื่องพิธีการเนี่ยมันจะไม่มีความเชื่อที่ถูกต้องที่สุดแต่อาจจะเป็นความเชื่อที่ เรียกว่าเป็น common มากที่สุดละกันก็คือทุกๆบ้านเชื่อคล้ายๆกันแต่สุดท้ายเราก็ต้องเอามา adjust อยู่ดีค่ะ
เราต้องปรับให้เหมาะกับแต่ละคนนะเพราะแต่ละคนแต่ละคู่ก็จะมีอะไรบริบทหรือว่าสิ่งแวดล้อมแต่ละครอบครัวที่แตกต่างกันครอบครัวบางครอบครัวเชื่อเรื่องนี้ให้ความสำคัญเรื่องนี้งานแบบนี้ไม่ง่ายเนาะมันไม่สามารถที่จะทำเป็นแบบว่าสินค้าสำเร็จรูปแล้วเปี้ยวางเปี้ยได้ทีนี้พอทำแบบนี้เนี่ยค่ะพอให้เช่าพอแก้ความเข้าใจกี่ปีแล้วคะที่ทำให้ขบวนขันหมากสิ่งที่ต้องใช้ในการแต่งงานเนี่ยกลายเป็นที่ยอมรับกี่ปี
ค่ะตอนนี้เมย์เนี่ย เข้าสู่ปีที่4แล้วค่ะแล้วก็จริงๆเมย์ต้องบอกว่าเมย์ค่อนข้างเป็นคนโชคดีค่ะคือด้วย พานขันหมากเนี่ยจริงๆมันแบบโอ้โหถ้าเรียกเป็นเม็ดเงินเนี่ยมันน้อยมากๆแต่ว่าเมย์มีโอกาสที่จังหวะแบบบังเอิญดีหลายครั้งว่าด้วยงานที่เราทำออกมาเป็นดีไซน์ที่มันแตกต่างแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการงานแต่งค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมย์ถูกชวนไปถ่ายแบบหมายถึงว่าตัวพานเนี่ยถูกน้องถูกเอาไปถ่ายแบบบ่อยพอสมควรก็จะมีเคยร่วมงานกับทางคุณแต้วณฐพรที่เป็น นักแสดงจากช่อง3คุณวาวานิชารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีโอกาสที่คุณแบมแบมก็อตเซเว่นไปเป็นน้องเจ้าบ่าวน้องชายของเจ้าบ่าวแล้วก็ถือพานแหวนให้เมย์เมย์ก็เลยมีภาพที่แบบอุ้ยเหมือนได้พรีเซนเตอร์คือนอกจาก
อืม
AIS ก็มี Dreamista นั่นแหละค่ะที่สามารถดึงคุณแต้วแล้วก็คุณแบมแบมก็อตเซเว่นที่เป็นเมกะสตาร์เอเชียเนี่ยมา endorse ให้กับแบรนด์ได้ค่ะ
คุณมีทั้งเจ้าแม่นาคีมีทั้งแบมแบมก็เซเว่นซึ่งล่าสุดเขาก็ฮือฮากันมากว่าแบมแบมขึ้นเครื่องกับพร้อมกับบ๊อบโกฮอมใช่ไหมคะพักโบฮอมพักโกฮอม
พักโกบอมชื่อประมาณนี้
นะแล้วก็แบบว่าเขาก็น่ารักอ่ะเขาน่ารักจริงๆเพราะว่าสิ่งที่เขาแสดงออกคนที่เป็นศิลปินเนี่ยแล้วพอเจอแฟนคลับต่างประเทศแล้วเขาสามารถเดินไปหาเพื่อไปเอาช่อดอกไม้หรือไปรับของนั่นแสดงถึงความใส่ใจคนทำธุรกิจก็เหมือนกันจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีความใส่ใจฟังเมย์คุยมาถึงตอนนี้พี่ปุ้มพบว่าเมย์เป็นคนใส่ใจรายละเอียดเยอะมากธุรกิจที่ว่านี้การให้เช่าขันหมาก แล้วมันอยู่ได้ไหมหรือว่ามันเพียงพอไหมหรือมันเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงาน wedding ให้ลูกค้าหรือโดยตรงเลยขันหมากล้วนๆเลย
เมย์ทำขันหมากล้วนๆเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าอยู่ได้ไหม ก็คือธุรกิจ run มาเรื่อยๆ ต้องเล่าอย่างนี้ค่ะว่าเรียนแบบตรงไปตรงมาเลยปี2ปีแรกธุรกิจเมย์ดีมาก ค่อนข้างจะแบบ flow เลย แต่แน่นอนว่าพอเข้าสู่ช่วงโควิดอะค่ะ เหมือนกันกับทุกๆธุรกิจเลย หลายๆธุรกิจที่ เหมือนกับพอมันมีเรื่องของมาตรการการควบคุมการระบาดทำให้เราไม่สามารถจัดงานได้ แปลว่าในหลายๆบ้านเนี่ยไม่สามารถรวมตัวได้ด้วยซ้ำในช่วงบางเดือนเนี่ยค่ะก็คือยอดขายเป็นศูนย์เลย เพราะว่าตามมาตรการรัฐเนาะก็คือจัดไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเองก็ต้องพยายามปรับตัว ถามว่าปรับตัวยังไง ก็มีทั้งการดูว่าเอาความสามารถเดิมที่มีอยู่เนาะเอาไปใช้ กับธุรกิจใหม่อะไรได้บ้าง ซึ่งแบบจริงๆก็ด้วยความที่แบบมีจิตใจ reuse อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบลองคิดว่าโอเคเรามีทีมดอกไม้อยู่ในช่วงที่แบบตัว wedding มันแบบไปไม่ค่อยได้ละกัน ไม่สามารถเอาทีมดอกไม้ไปทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมย์ก็ทำอีกหนึ่งแบรนด์ของเมย์ชื่อว่าปลูกบุญนะคะ เป็นธุรกิจคล้ายๆกับพวงหรีดจัดดอกไม้ แต่ว่าหรีดของเมย์เนี่ยจะเป็นพวกหรีดเสื่อ เป็นเจ้าแรกๆที่ลุกขึ้นมาทำหรีดเสื่อหรีดต้นไม้ที่ well design มากๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ทำไปจนกระทั่งพองาน wedding มันกลับขึ้นมาในช่วงที่มันกลับมาเปิดอะค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าอุ้ยไม่ได้ละทำสองอย่างไม่ได้ทีมก็มีจำนวนเท่าเดิมก็เลยต้องเลือกทางนะว่าแน่นอนว่าโดยส่วนตัวเมย์ที่มี passion กับธุรกิจงานแต่งอะค่ะก็เลยแบบเลือกสายกลับไปทำงานด้านสายงานแต่งมากกว่าค่ะ ส่วนปีนี้ก็สถานการณ์ดีขึ้นถามว่าเลี้ยงธุรกิจมัน run ไปได้ไหมคำตอบก็คือว่าสถานการณ์ปกติ run ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นโควิดที่ล็อกดาวน์มากๆ อันนี้ต้องปรับตัวหน่อยช่วงที่แรกๆเนี่ยที่โควิด kick in นะคะเมย์เป็นเริ่มคิดเรื่องแพ็กเกจแบบ แต่งงานที่บ้านแบบลดแพ็คให้เล็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้ว่าทุกคนต้องปรับตัวหมด อันนี้เป็นสิ่งที่แบบเราต้องเข้าใจว่ามันคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ต้องปรับตัวกันไป ถามว่าตอนนี้เป็นยังไงก็ตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ แต่ถามว่าหุ้ย full form เหมือนแบบ 100% เหมือนสมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดหรือเปล่าก็ไม่นะคะ แต่ว่าถามว่าณตอนนี้วันนี้เลยมิถุนายนมองไปปลายปีรู้สึกฟ้าแจ่มใสไหมก็รู้สึกว่าแจ่มใสกว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ประมาณ2ปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการ กลับมาเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เมื่อกี้เมย์พูดชัดเจนว่าปลายปีน่าจะเป็นฟ้าใสๆเพราะว่าคู่รักก็เริ่มแบบแจกการ์ดกันมากขึ้นโรงแรมน่าจะเริ่มเต็มแล้วล่ะน่าจะจองกันแบบว่า คิวชนกันเลยเพราะขนาดดูสนามบินเนาะทุกอย่างอั้นไว้อะเรื่องที่แบบการรวมกลุ่มใหญ่ๆก็ถูกเปิดมากขึ้นเราเห็นภาพการจัดคอนเสิร์ตจัดกีฬาทุกประเภทกลับมาแข่งขันกันแบบเต็มที่เมย์คะเมย์เป็นนักธุรกิจที่ไม่เคยอยู่นิ่งเมย์ชอบคิดเรื่องนวัตกรรมนอกจากธุรกิจตัวนี้แล้วมีตัวไหนอีกคะทราบว่าคุณทำหลายตัวเหมือนกัน
ค่ะ <laughs> ก็นอกเหนือจากตัวพวงหรีดที่เมย์ทำไปในช่วงโควิดนะคะเป็นช่วงที่ทำให้มันมีรายได้เข้ามาเลี้ยงตัวกิจการนะจนทำให้เราอยู่ได้แน่นอนว่าอย่างที่เมย์บอกว่าเราต้องปรับตัวค่ะอีกกิจการหนึ่งที่ทำให้เมย์พอจะเป็นที่รู้จักในแบบ สังคมเล็กน้อยค่ะก็คือเมื่อสักประมาณ3ปีที่แล้วค่ะตอนที่เรามีเลือกตั้งใหญ่ เรื่องของเรื่องเนี่ยเมย์กับ partner ที่ทำพานขันหมากด้วยกันเนี่ยแหละค่ะเรามีการตั้งคำถามว่าในทุกๆครั้งเนี่ยพวก สื่อโฆษณาอย่างเช่นแบบป้ายบิลบอร์ดลองนึกภาพป้ายบิลบอร์ดโฆษณาโครงการอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ๆหรือว่าโฆษณาหนังดังๆเนี่ยเราสงสัยว่าเมื่อจบงานแล้วเนี่ยพวกบิลบอร์ดพวกนี้มันไปไหนต่อ เราก็ไปหาข้อมูลค่ะด้วยความแบบเป็นแบบสาวน้อยอยากรู้อะไรเงี้ยเราก็พบว่ามันกลายไปเป็นเศษขยะทางการตลาดใช้คำนี้ละกันเราก็เลยคิดว่าจริงๆเราอยากจะลองสร้างกระเป๋าหรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจากพวกขยะการตลาดเหล่านี้ค่ะแล้วก็ด้วยจังหวะพอดีกันว่าช่วงนั้นเนี่ยกำลังจะมีเลือกตั้งใหญ่เมื่อประมาณ3 ปีที่ 3-4 ปีที่เราไม่จำเวลาแม่นๆไม่ได้ค่ะแม่ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าเราจะทำให้มันบัสแล้วก็สร้างเป็นกระแสเนี่ยเราน่าจะถ้าเอาแค่แบบการตลาดทั่วไปมาเนี่ยมันคงไม่ปังถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอา ป้ายหาเสียงการเมืองเนี่ยแหละเอามาทำเป็นตัวกระเป๋าเมย์ก็เลยเป็นเจ้าแรกค่ะที่ลุกขึ้นมาทำกระเป๋าการเมืองจากไวนิลป้ายหาเสียงซึ่งตอนนั้นเนี่ยเหมือนเดิมเลยค่ะเวลาทำช่วงแรกๆเนี่ยการที่จะไปขายไอเดียให้แต่ละที่แต่ละพรรคเนี่ยเขา buy in ไปด้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเล็กน้อยแต่เมย์ก็พบว่าทุกๆพรรคเลยที่เมย์มีโอกาสได้พูดคุยค่ะเวลาเมย์พูดถึงไอเดียเนี่ยทุกคนก็รู้สึกว่าโอเคนะ เป็นไอเดียที่ สร้างสรรค์ดีใช้คำนี้แล้วกันนะคะเมย์ก็ได้ตัวอย่างไวนิลมาจำนวนหนึ่งของหลากหลายพรรคเลยแล้วเมย์ก็เอาไปตัดเป็นกระเป๋าค่ะแล้วก็วันที่พอปิดหีบเลือกตั้งปุ๊บเมย์ก็ยิงตัว ad โฆษณาเลยค่ะก็เลยทำให้เป็นไวรัลแบบช่วงนั้นก็มีทั้งลูกค้าทักมาแบบตอบ inbox ไม่ทันเลยนะคะแล้วก็ มีนัก เหมือนสำนักข่าวหลายสื่อค่ะติดต่อมาเพื่อที่จะพูดคุยค่ะซึ่งไอเดียของเมย์ณวันนั้นนะคือการที่เมย์อยากจะทำกระเป๋าขึ้นมาให้มันสวยมากพอที่จะรู้ว่าจริงๆแล้วของที่มันแบบดูเหมือนจะเป็นขยะค่ะสุดท้ายแล้วถ้าเราวางดีไซน์ mock up ให้มันสวยเนี่ยมันสามารถกลายเป็นของที่ทำเงินทำมูลค่าได้จริงๆวันนั้นเนี่ยเมย์ขายกระเป๋าจากไวนิลเก่าๆเนี่ยค่ะอยู่ที่ใบละ1,000 กว่าบาทเมย์ขายดีมากขายจนแบบไม่มีของขายอะค่ะแล้วก็มีคนก๊อปเยอะมากซึ่งความดีใจของเมย์เนี่ยมัน beyond ตัวธุรกิจไปตรงที่ว่าเมย์ดีใจที่วันนี้ movement ที่เมย์ทำเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วจากแบบผู้หญิงตัวเล็กๆ2คนนะเมย์กับ partner เนี่ยมันกลายเป็น movement ที่วันนี้มันคือมิติคิดใหม่ๆว่า เวลาเราจะหาเสียงอย่างเราจะเห็นได้ในการเลือกตั้งล่าสุดว่าก็จะมีบาง ผู้สมัครบางท่านที่เริ่มคิดถึงเรื่องของ ความยั่งยืนทางสิ่งแวดล้อมมากขึ้นจากการใช้ของต่างๆของเราในแต่ละวันในการทำกิจกรรมค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบค่อนข้าง happy และดีใจที่มันเกิด movement ในสังคมแล้วก็คาดหวังด้วยค่ะว่าในการหาเสียงครั้งต่อๆไปของหลากหลายผู้สมัครจากหลายๆพรรคนะคะจะมีการคิดคือกล้าบอกเลยว่าเมย์เป็นเจ้าแรกจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าแรกเนี่ยเมย์ก็เลยอยากจะพูดว่าอยากให้เอาไอเดียนี้ไปใช้กันเยอะๆเลยไม่มีการห่วงใดๆทั้งนั้นนะให้ใช้กันเยอะๆได้เลยค่ะ
นะเราไม่หวงกับเรื่องที่ทำให้เสียงสังคมหรือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราดีขึ้นถามเมย์ต่อเลยค่ะการทำธุรกิจเมย์ใช้หลักอะไรเวลาที่จะทำธุรกิจแต่ละครั้งในแต่ละธุรกิจ วิธีคิดของเมย์อ่ะ
ได้ค่ะเมย์อาจจะขออนุญาตสรุปเป็น3ข้อค่ะคือเมย์ต้องเล่าก่อนว่าตัวเมย์เองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเติบโตมาจากการมีทุนหนาอะไรนะคะแต่ว่าเมย์เริ่มแบบศูนย์จากศูนย์จริงๆที่แบบศูนย์แม้แต่เงินลงทุนของตัวเองด้วยค่ะเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนเก็บเงินถึงจุดนึงแล้วก็เริ่มเอาเงินมาทยอยแบบลงทุนทีละนิดค่ะเมย์พบว่า learning ใหญ่ๆของเมย์เนี่ยมี3ข้อค่ะ ข้อแรกเมย์มองว่าเวลาทำธุรกิจอะไรอ่ะ แนะนำให้รู้ให้จริงในสิ่งที่ทำ คือถ้าไม่รู้เนี่ยแบบให้ศึกษาให้เยอะค่ะอ่านให้เยอะคือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจwedding อันนี้ไม่อ่านเยอะมากเพื่อที่จะรู้ว่าอะไรเราทำได้อะไรทำไม่ได้ดูข้อมูลแบบทั้งผู้เล่นในตลาดดูข้อมูลแบบ หลากหลายมากค่ะแปลว่าทุกธุรกิจที่เมย์ทำเมย์ต้องศึกษาอย่างธุรกิจไวนิลอย่างเงี้ยเมย์ต้องเข้าใจ cycle ของมันว่ามันจะมีคำว่า recycle กับ upcycling คำว่า recycle คือเอาของมาแล้วก็ re เอามาใช้แต่ upcycling คือเรา ไม่ได้ยืดอายุแบบวงกลมเราเอาไวนิลมาจากเดิมเนี่ยมันพอมันถ้าเมย์ไม่ได้เอามาทำมันจะตรงไปที่กองขยะแล้วกลายเป็นขยะนะวันนั้นเลยแต่ถ้าเมย์ upcycling เมย์คือการเอาไวนิลมาแล้วเมย์ยกระดับมันในการที่จากเดิมมันควรจะหมดอายุนะวันนั้นเลย0วันไปถูกใช้มาอีก2ปีจนกว่ามันจะกลายไปเป็นกองขยะใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำธุรกิจอะไรก็ตามเราจะมั่นใจมากขึ้นเมื่อเรารู้เรื่องนั้นจริงๆแน่นอนว่าการรู้ทั้ง overall business เนี่ยแทบจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่ในอุตสาหกรรมที่เรากำลังจะลงไปหรือธุรกิจที่เรากำลังจะลงไปค่ะ การที่เราเห็นภาพชัดเจนว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่ มันทำให้เรานอนหลับในแต่ละวันว่าโอเคนี่คือสิ่งที่เรารู้จริงๆ เพราะฉะนั้นทำอะไรข้อแรกรู้จริงค่ะ 2 เอาตัวเองไปอยู่ใน ecosystem ที่มีการ support ทางจิตใจ ecosystem หมายความว่าระบบนิเวศนะคะก็คือว่าวันแรกที่เมย์ทำธุรกิจแรกเลยเมย์รู้สึกว่าเป็น step สำคัญมากที่ คนที่ทำงานประจำมาตลอดเนี่ยวันที่ลุกขึ้นมาทำธุรกิจอะค่ะมันจะมีความกลัวเต็มไปหมดเลยค่ะตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่ในระบบนิเวศของเพื่อน หรือว่าสิ่งแวดล้อมที่ดีทั้งเพื่อนที่ให้กำลังใจกันเนี่ยมันทำให้การทำธุรกิจเนี่ยมันเรียกว่ามั่นคงมากขึ้นต้องเล่าอย่างนี้ค่ะ คนที่ทำงานประจำเนี่ยเรามีเพื่อนร่วมงานเนาะแต่ว่าพอเราลุกขึ้นมาทำธุรกิจอะมันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ยิ่งพอเริ่มทำมา 3-4 ปีเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ถูกที่สุดอะมันมีที่แบบ อันนี้แหละน่าจะใช่เราคิดที่จุดที่คิดว่าน่าจะใช่ที่สุดแล้วเราก็ลองทำถ้า fail เราก็ learning ถ้าเกิดว่ามัน success เรา happy แล้วเราก็เดินต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะการอยู่ในท่ามกลางหมู่เพื่อนที่แวดล้อมไปด้วยกำลังใจที่ดีเป็นเรื่องสำคัญของการทำธุรกิจ
น่าสนใจเนาะ
ให้รู้จริง ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือให้มีเพื่อนๆที่เป็น ecosystem ที่ดีสำหรับเรานะคะ แล้วก็เรื่องที่สามค่ะเมย์มองว่าสุดท้ายแล้วค่ะ เรื่องอาจจะแบบ cliché นิดนึงนะคะคำว่า cliché ก็คือแบบอุ้ยฟังดูแบบไม่ว้าวเท่าไหร่เลยแต่เมย์ก็เชื่อว่าทุกธุรกิจเนี่ยเรื่องคนสำคัญที่สุด ถ้าเกิดเราเอาเรื่องของค่าใช้จ่ายของทุกธุรกิจในประเทศไทยเลยใน SME เนี่ยมาเรียงลำดับกัน ยังไงก็ตาม top 3 จะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องคน อยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการในการทำธุรกิจค่ะ เราไม่สามารถเป็น one man show ที่จะทำหนึ่งฟังก์ชัน ถ้าเราทำงานประจำเนาะ mindset เราจะเป็นการทำหนึ่งฟังก์ชันให้ดีที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เราอยู่แผนกการตลาด เราจะทำการตลาดให้ดีที่สุด อันนี้คือแบบ very ถ้าเกิดว่าเป็นแผนกการตลาดนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นธุรกิจเนี่ยมันคือการที่เราจะทำยังไงให้ทุกคนเนี่ยขึ้นยานไปด้วยกันกับเรา น้องๆในทีมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การบริหารคนยากที่สุดท้าทายที่สุดเมย์ก็ยังทำได้ไม่ดี แต่ว่าเมย์คิดว่าถ้าเกิดเรามีทีมที่ดีเนี่ยบริษัทมันโตได้ทำยังไงก็ได้ให้เขาเห็นภาพเดียวกันกับที่เราเห็นทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากเดินไปด้วยกันกับเรา น้ำเงินน้ำคำน้ำใจมีสามอย่างที่ฝากไว้เรื่องคน
อืม
แล้วอยากจะให้มีให้ครบด้วยค่ะ แบบเงินอย่างเดียวก็ดึงคนไม่ได้ค่ะคำพูดดีๆอย่างเดียว แต่ว่าเงินไม่ถึงก็ดึงคนไม่ได้เรื่องน้ำใจค่ะไม่ว่าเป็นเรื่องที่แบบในฐานะเจ้าของกิจการควรจะมีกับคนที่ทำงานให้เราค่ะ อันนี้สามเรื่องค่ะ
สามเรื่องน่าสนใจทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องสุดท้ายที่ปิดท้ายเมย์ก็ย้ำให้เห็นชัดว่าธุรกิจอะไรก็ตามยังต้องมีคนอยู่เนอะถึง AI ถึง มีเทคโนโลยีเข้ามายังไงก็ตามเพราะสุดท้ายคนนี่แหละเป็นตัวขับเคลื่อนทุกอย่างทั้งหมดแล้วก็น้ำคนน้ำใจน้ำอะไรอีกนะคะ
เงินค่ะเงินด้วยค่ะสำคัญที่สุด
แต่เราอยู่ในระบบโลกทุนนิยมไม่มีเงินคงไม่ได้แต่เมย์เองก็เริ่มจากการทำงานประจำโทษนะคะเมื่อก่อนทำงานประจำเกี่ยวกับอะไรก่อนมาทำธุรกิจตรงนี้
ค่ะเมย์ทำก่อนหน้านี้เมย์ทำด้าน consulting ค่ะก็คือเป็นที่ปรึกษาให้กับหลากหลายองค์กรค่ะในนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่แหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเมย์ก็ ขยับไปทำงานด้านการตลาดค่ะดูด้านแบรนด์แล้วก็นวัตกรรมด้านการตลาดให้กับบริษัทกลุ่มการเงินแล้วก็ประกันค่ะ
ก็เรียกว่ามีมุมมองเรื่องการเงินมาแล้วเพราะเป็นที่ปรึกษาเขาแล้วก็ทำงานโดยตรงมีมิติหลากหลายพอมาเป็นเจ้าของกิจการเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยหลายๆคนตอนนี้กำลังมึนอึนกับค่าครองชีพที่เร่งตัวเหลือเกินกำลังมองว่าฉันต้องมีอาชีพ1 2 3 4 5อาชีพเดียวน่าจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
อืม
อยากมีคำแนะนำยังไงเปรียบเทียบให้เห็นยังไงว่าวันหนึ่งที่คุณทำงานเมื่อกี้เมย์พูดชัดเจนว่าเราอาจจะชำนาญเฉพาะเรื่องถ้าเราทำงานประจำได้แต่เมื่อเรามาเป็นเจ้าของธุรกิจฟังดูเหมือนว่าเมย์กำลังจะบอกว่าเราต้องรู้มากกว่า1
ค่ะ
บวก 1 เท่ากับ2แน่ๆขยายความตรงนี้นิดนึงค่ะ
ใช่ค่ะเมย์คิดว่าความเป็นเจ้าของกิจการมีอีกประมาณ 2-3 อย่างที่อยากฝากไว้ค่ะแบบเมย์ก็ จับทางมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะแต่ว่าสิ่งที่เมย์พบคือการทำงานประจำเนี่ยมันคือ skill ในการว่ายน้ำเราอยากจะว่ายจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแต่ว่าการเป็นเจ้าของกิจการมันคือ skill ในการเดินเรือแปลว่าจริงๆแล้วมันคือการข้ามจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเหมือนกันแหละแต่ว่า เทคนิคทักษะวิธีคิดเนี่ยมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเปรียบเทียบให้เห็นภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณจะเริ่มปรับมาอยากจะเดินเรือจากทำงานประจำอยากจะเริ่มมี second job ทำธุรกิจเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเมย์แนะนำอะไรเมย์แนะนำว่า1เริ่มจากการไม่กู้หนี้ยืมสินเนี่ยจะดีมากเลยสำหรับธุรกิจเริ่มใหม่นะคะพยายามอย่าลงทุนในธุรกิจที่ต้องการเงินลงทุนมากจนเราไม่ไหวถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ เรียกว่าเรามือใหม่ใช้คำนี้แล้วกันนะคะแต่ว่าพอเริ่มทำธุรกิจไปสักพักหนึ่งแล้วเริ่มมีเงินทุนอยากจะทำธุรกิจที่ลงเงินเลยปื้มอันนี้ทำได้อาจจะต้องประเมินตัวเองนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าอุ้ยเป็นแบบมนุษย์เงินเดือนมาตลอดเลยค่ะคุณเมย์เมย์ก็จะเชียร์ว่าเก็บเงินก่อนสักจำนวนหนึ่งสมมติว่า ตอนเมย์ทำธุรกิจเมย์บอกเลยเมย์ลงกับเพื่อนคนละ 50,000 บาท แล้วเราก็คุยกันว่า เรายอมที่จะเสียต่อให้เหลือ0 บาทก็ไม่เสียใจด้วย mindset นั้นนะคะถึงเป็นจุดเปลี่ยนของเมย์ที่ทำให้เมย์รู้สึกว่า ธุรกิจมันเริ่มเป็นธุรกิจมากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้เป็นคนขี้งกไม่กล้าลงทุนมันแบบยึกยักยึกยักแต่พอเราตั้งแยกเงินออกมาเลยว่านี่คือเงินลงทุนสำหรับการทำธุรกิจหมดก็คือหมดไม่เป็นไรไม่เสียดายเนี่ยเราตั้งใจเราทำงานแบบ move ไปข้างหน้าได้มากขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่อยากฝาก สำหรับการเริ่มต้นแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอ่ะมันจะมีคนบอกว่าไม่ work หรอกหรือว่ามันมีคำถามเต็มไปหมดเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายแล้วคนที่เราต้องฟังให้เยอะที่สุดอาจจะต้องเป็นตัวเราเองกับเต็มที่ก็คือกับ partner นะพยายามคุยแล้วก็ลองทำดู ถ้าเกิดว่าไม่ประสบความสำเร็จไม่เป็นไรให้อภัยตัวเองเยอะๆมันไม่มีใครที่แบบทำครั้งแรกแล้วก็ work ค่ะแต่ว่าทุกๆครั้งเนี่ยอยากให้มองว่ามันคือกระบวนการในการเรียนรู้ค่ะ
น่าสนใจเนอะทุกคนต้องผ่านกระบวนการการเรียนรู้ ตอนนี้เราเริ่มเห็นสังเกตอย่างหนึ่งหลังจากทุกคนกลับไปทำงานตามปกติ onsite เนี่ย เน็ตบ้านเริ่มมีปัญหามากขึ้น เริ่ม delay เพราะว่าสงสัยเน็ตในที่ทำงานนี้แย่งความแรงแน่ๆเลย อันนี้เราพูดออกอากาศฝากไปถึงผู้ให้บริการแต่ละเครือข่ายเลยเนาะเราเริ่มเจอเราเริ่มเห็นว่าเฮ้ยมันไม่ smooth เหมือนตอนเดิมละเพราะว่าระบบอินเทอร์เน็ตถูกกลับไปใช้ในออฟฟิศมากขึ้นหรือในที่โรงเรียนมากขึ้นก็ตามเมย์คะมีอีกประมาณ1นาที2นาที เราปฏิเสธไม่ได้ว่า 2-3 ปีที่ผ่านมานี้โควิด disrupt ธุรกิจเยอะเหลือเกิน แต่เมย์เองก็เป็นนักสู้ทำธุรกิจเพิ่มเพิ่มเพิ่มหลากหลายมากขึ้น วันนี้เมย์มีธุรกิจรวมทั้งหมดมีกี่อย่างสรุปให้เราฟังนิดนึง
ใช่ค่ะหลักๆเมย์มี3อย่างค่ะหนึ่งก็คือเมย์ทำธุรกิจด้าน wedding นะคะแล้วก็2เอา wedding กับตัว พวงหรีดเนี่ยจริงๆอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจริงๆเมย์ทำงานด้าน consulting อยู่ค่ะก็เหมือนให้คำปรึกษากับ ผู้ประกอบการแล้วก็องค์กรเอกชนไปถึงทางรัฐวิสาหกิจแล้วก็องค์กรของหน่วยงานรัฐหลายแห่งค่ะ
ทำให้คำปรึกษาเรื่องไหนคะด้านไหนมุมไหน
ส่วนใหญ่ด้านเป็นด้าน capability development ก็คือด้าน training การปรับโครงสร้างองค์กรทำยังไงประมาณนี้ค่ะ
การปรับโครงสร้างองค์กรในยุคที่เขาเรียกว่า transformation แตกต่างจากในอดีตที่เมย์เคยเรียนรู้ไหมคะ
ต่างเยอะมากค่ะต้องบอกว่า skill set ที่คือโลกมันเปลี่ยนเร็วมากมันทำให้สิ่งที่เราเรียนมานะเมื่อก่อนเนี่ยตลอดในมหาวิทยาลัยนะคะมันไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว skill ใหม่ๆมันต้องถูกเติมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย เมย์ก็เลยรู้สึกว่าจริงๆเนี่ยจะปรับโครงสร้างองค์กรสร้าง culture ให้คนรู้สึกว่ารักองค์กรเนี่ยค่ะมันเปลี่ยนไปตลอดเพราะเราทำงานเกี่ยวกับคนอย่างเช่นตอนนี้มีข่าวออกมาว่าถ้าเกิดบางองค์กรให้กลับไปทำงาน work from home 100% อาจจะมีพนักงานบางส่วนที่อยากจะลาออกเพื่อที่จะไปเลือกอยู่องค์กรที่เป็นรูปแบบไฮบริดมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะคนก็มีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆซึ่งหลายองค์กรบางครั้งพอเริ่มใหญ่เนี่ยเขาก็จะต้องการคนไปช่วยในการ drive แล้วก็ขับเคลื่อนนะเมย์ก็จะเป็นเหมือนทีมที่เข้าไป fulfill ตรงนั้นค่ะ
ตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวมีเวลาว่างต้องชวนเมย์มาคุยอีกค่ะ เมลินนะคะ หรือคุณนุชนาถจันทราวุฒิกร ที่เป็น founder Demista Studio เธอคิดเธอทำสิ่งใหม่หาช่องว่างให้ตัวเองนั่นคือหาโอกาสให้ตัวเองนั่นเองดีใจยินดีที่ได้พูดคุยกับเมรินนะคะมีโอกาสแวะมาคุยกับเราพวกเราชาวฟ้าสาย by สิริวัลใหม่วันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณน้องมากนะคะและปุ้มสิริวัลนพรัตน์ลาคุณผู้ฟังไปตรงนี้เลยเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นดร.ปณิธาน ท่านจะมาพูดเรื่องความว่าความมั่นคงอย่าลืมติดตามกันนะคะส่วนวันนี้อาจารย์ดร.ไพจิตรเราปรับเปลี่ยนนิดหน่อยเพราะเดือนนี้เป็นเดือนพราหมณ์เราก็เลยเชิญดร.พิภพมาคุยก่อนในเรื่องของพราหมณ์หมดเวลาแล้วจริงๆลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ